มาเชียงใหม่กี่ทีนะคะ ไม่เคยถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีสักทีแต่ว่าครั้งนี้วันนี้นะคะ โอกาสเหมาะมากๆ เพราะว่าช่วงนี้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเขากำลังมีซูเปอร์สตาร์คนใหม่นั่นก็คือน้องเอวา เป็น golden tiger คือเป็นเสือโคร่งสีทอง น้องเป็นแมวป่าเชอร์วิลอู้น่ารักจังเลย bye bye good night อันนั้นก็ good night เหมือนกัน มาถึงก็คือมาดูเสือหลับนั่นเอง ตอนนี้ตุนมารอรอบห้าโมงครึ่งคิวแรก
เลยค่ะ และนี่อาจจะเป็น to the our keeper ถ้ามีวิชูก็ได้ถอยกันเองลูน่า and เอวา and three years old ที่เอาเรียกลูน่าของเอวาแล้วทางด้านหน้านี้ก็คือลูน่าการแสดงโชว์ของลูน่านั่นก็คือการลอดผ่านช่องแคบ
มี น้องเอวากับลูน่านะคะลูน่าเป็นพี่เอวาเป็นน้อง
ต่อไปเรามาพบกับการแสดงของเอวากันเลยค่ะซึ่งในการแสดงโชว์ของเอวานั่นก็คือการลอดผ่านโลหายเอวา performance with no
ตอนแรกคิดว่าจะมาได้ดูโชว์เสือเล็กๆ แต่ปรากฏว่ายิ่งใหญ่อลังการ เมื่อกี้มีน้องเสือออกมาหลายพันหลายลักษณะหลายช่วงอายุนะคะ แน่นอนว่าดาวเด่นของเรานะคะ ก็คือน้องเอวา น้องเอวาเนี่ยคือคนชอบน้องเอวาเป็นที่โด่งดัง เพราะว่าน้องเนี่ยมีลักษณะพิเศษ คือน้องมียีนด้อยที่ทำให้สีขนของน้องเนี่ยไม่เหมือนกับเสือโคร่งตัวอื่นๆ เขาก็เลยเรียกสีแบบน้องเอวาว่าเป็นเสือโคร่งสีทองบ้าง เสือโคร่งสตรอเบอรี่บ้างนะคะ เพราะน้องจะออกคล้ายๆแมวส้ม เป็นแมวส้มยักษ์นั่นเอง ด้วยความที่อายุเพิ่งสามเดือน หน้าตาเขาก็จะเหมือนลูกแมวบ้องแบ๊วหน่อย น่ารักมาก ถือว่าจบหนึ่งวันในเชียงใหม่ พรุ่งนี้เจอกันแต่เช้าตุนยังอยู่เชียงใหม่อีกหนึ่งวัน เพราะว่าตุนมีนัดกับเจ้าบ้านเจ้าถิ่น ชาวเชียงใหม่ แต่เช้าตู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ติดตามกันให้ได้ รับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนค่ะ อุ้ยไม่เคยมาโรงพยาบาลมุมนี้เลยอ่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มุมพิเศษของโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่นะคะท่านนี้ก็คือคุณหนิงและนี่ก็คือพี่ตั้มนะคะจากโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่วันนี้ทั้งสองท่านอู้งานหรือเปล่าอู้งานก็เจ้า
มาอู้เจ้าวันนี้เขาเงียบการเจ้าแม่นเจ้า
ยากการยากเป็นการเป็นงาน
เป็นการเป็นงานค่ะ
<laughs> เพราะว่าวันนี้สิ่งที่ทางโรงพยาบาลเตรียมมาให้ตูนนอกจากเรื่องสุขภาพที่ตูนมาปรึกษาเป็นประจำแล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
วันนี้ค่ะเราจะขึ้นไป Exclusive กันค่ะคุณตูนด้วยเฮลิคอปเตอร์ค่ะกัน
ส่วนตัวเพื่อตูน
ใช่แล้ว
อู้ นี่ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตของตูนเลยนะคะที่ได้มีโอกาสขึ้นเฮลิคอปเตอร์แบบนี้ค่ะเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวเชียงใหม่ที่พิเศษมากๆจริงๆค่ะการได้มาชมความสวยงามของเชียงใหม่จากมุมสูงขนาดนี้นะคะทำให้ตูนได้เปิดมุมมองใหม่ทำให้ยิ่งรู้สึกรักเชียงใหม่มากขึ้นไปอีกค่ะ เส้นทางที่เราจะไปกันวันนี้นะคะเราก็จะไปกันที่ดอยหลวงเชียงดาวแล้วก็ไปที่วัดบ้านเด่นแล้วค่อยวนกลับมากันที่ดอยสะเก็ดค่ะ บนเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะคะมีที่นั่งทั้งหมดแปดที่นั่งส่วนที่นั่งที่ตุนเลือกแน่นอนว่าแถวหน้าเท่านั้นค่ะ เที่ยวเชียงใหม่มุมใหม่ไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหนนะคะก็อบอุ่นใจเสมอค่ะ โอเคมือใหม่หัดขึ้นฮอคือตอนแรกคือตื่นเต้นมากตื่นเต้นแบบว่าหนึ่งคือกลัวความสูงสองก็คือไม่เคยขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาก่อนตุนเพิ่งเข้าใจว่าที่ฝรั่งเขาเรียกว่า breathtaking อ่ะคือสวยจนลืมหายใจอ่ะมันเป็นยังไงมันมวลมันแน่นมันรู้สึกตื่นเต้นแต่ในขณะเดียวกันคือความกลัวตุนหายไปเพราะว่าอ่ะกัปตันเขาก็จะสื่อสารกับเราตลอดและตุนมีคนของโรงพยาบาลอยู่กับตุนตลอดและตุนมั่นใจว่าการเที่ยวแบบเนี้ยปลอดภัยการท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่มุมใหม่ปลอดภัยแต่ว่าสวยไม่แพ้ใครเอาแบบลืมหายใจไปเลยนะคะสุดยอดวันนี้คือคุ้มชีวิตแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ นี่ตัวขอแนะนำก่อน นี่พี่เดนะคะ แล้วก็พี่คราฟในมุมของการบินนะคะ ต่างกันไหมคะ ระหว่างการบินแบบไปไหนมาไหนจุด A ไปจุด B การบินแบบการท่องเที่ยว แล้วก็การบินแบบ Sky ไอ ซี ยู
ความแตกต่างคืออ่าถ้าเป็น Sky ไอ ซี ยู เนี่ยคือความจะนิ่มนวลความนิ่มนวลความเป็นมืออาชีพมันคือเราจะไต่เต็มที่เลยนะครับ
อืมก็คือไปไว
แต่ ใช่ครับไปไวด้วยความรวดเร็ว แต่ถ้าเป็นเรา charter flight เนี่ยก็คือโอเคละคือเราจะมีการปฏิสัมพันธ์กับทางคนที่ขึ้น
ค่ะ อืม
ขึ้นเครื่องมาเรามาแล้วก็พยายามอธิบายอยู่ จุดท่องเที่ยวอยู่ตรงไหนบ้างนะครับความสูงเท่าไหร่เราบินเท่าเท่าไหร่คือเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าคือเราอยู่ตรงไหนยังไง
ค่ะ
แล้วก็เห็นภาพข้างล่างนะครับ
ก็คือวันนี้เป็นไกด์ด้วยนั่นแหละ
ใช่ไปในตัว
ใช่ไหมเพราะว่าก็จะบอกตุนตลอดว่าซ้ายนี้ขวานั้นแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะวนอย่างนี้นะคะตุนก็แบบตั้งกล้องรอได้คือเป็นการท่องเที่ยวที่คุ้มค่ามากๆความพิเศษของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ลำนี้พิเศษยังไงคะก่อนลำอื่น
เครื่องนี้มันเป็นของบริษัท Airbus ที่ผลิตและขายถูกไหมฮะคือเขาจะมีตัวโปรแกรมพิเศษเขาเรียกว่าระบบ
อืม
Helionix
อืม
เอาง่ายๆคือคอมพิวเตอร์ของเครื่องซึ่งมันฉลาดมากทุกวันนี้มันเป็นถึงขั้นสามารถเรากดปุ่มเดียวสามารถพาเรา take off ออกมาแล้วเกิด emergency พาเรากลับมาลงที่เดิมด้วยความปลอดภัยโดยเราที่ไม่ต้องสัมผัสอะไรกับมันเลย
อ๋อ
อันนี้นี่คืออย่างแรกนะฮะเรื่องของคอมพิวเตอร์ก่อนส่วนอย่างที่สองก็เป็นเรื่องของ อุปกรณ์แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยที่เขามีขั้นตอนการดูแล
ค่ะ
แล้วก็ทำให้นักบินเนี่ยง่ายต่อการควบคุม
คอมพิวเตอร์ทุกวันนี้มันเก่งมากเป็นเอ
อืม
ไอ ที่เก่งมาก
ค่ะ
นักบินต้องถึงต้องฝึกปีละสองครั้งไงเพราะว่าคือนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยคือมือมันจะหงิก
<laughs>
<laughs> ต้องจับมันด้วยต้องแบบ handling มันด้วยครับเพื่อให้เราพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆไม่ไม่ลืมสิ่งที่นักบินควรที่จะทำนะครับถ้าใช้คอมพิวเตอร์มากแล้วก็จะเฮ้ยลืมเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาเกิดขึ้นจริง
อ่า อืมอืม อืม อืม มันมันเรื่องมันจะเยอะเนาะ
ถ้าเกิดคอมพิวเตอร์มัน error ใช่มัน error ขึ้นมาเนี่ยคือนักบินอ่ะทำไงที่ต่ออย่างเงี้ยต้องไปฝึกตลอด
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะครับ
คือเมื่อกี้ระหว่างทางที่ตุนนั่งไปนะคะตุนสังเกตว่าทางพี่เดย์แล้วก็พี่ครับเนี่ยคือสบายมากคุยเล่นได้ตุนร้องเพลงให้ฟังก็ได้ชี้ไปชี้มาคือพอเขาไม่เครียดเราก็ไม่เครียดพอตุนเห็นความสบายใจของเขาแล้วตุนเห็นความสบายใจของคนที่มากับตุนนะตุนจะกลัวทำไมในเมื่อตุนอยู่ในมือของมืออาชีพแล้วก็เครื่องที่ เรียกว่า top tier